สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอัปเดตภาพที่ขายได้ประจำวันนะครับ เป็นประจำวันที่วันศุกร์ที่ สิบสาม ถึงตอนนี้เป็นวันเสาร์ แต่ว่ามันยังไม่พ้นวันนะครับ ก็เปรียบเสมือนวันศุกร์ที่ สิบสาม นั่นแหละ <laughs> โอเค เรามาดู Shutterstock กันก่อนนะครับ Shutterstock เนี่ย วันที่ สิบสาม มี ห้า โหลดนะครับ ซึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ หมดเลย <laughs> ราคาต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากนะครับ รูปแรกก็เป็นรูปน้ำ ถ่ายนานแล้วภาพนี้ สองพันยี่สิบ นะครับ ประมาณนั้น นี่ครับ เป็นรูปน้ำกากๆนะครับ เดี๋ยวว่างๆจะถ่ายลงคลิป การถ่ายน้ำให้ดูคร่าวๆนะครับ สำหรับมือใหม่ เนี่ยครับ ความนิยมต่ำ เพราะว่าขายได้ไม่เยอะรูปนี้ ขายได้ สองสาม โหลด ประมาณนั้น แล้วก็ background สีดำอีกแล้ว background ที่ขายดีอันดับสองของพอร์ต เน็ตก็ช้าหน่อย ต้องขออภัยนะครับ มี นี่คือเป็นสองภาพที่เรียกว่าช่วยแบกผม <laughs> ในทุกๆเดือนนะครับ อันนี้ก็ background อันดับหนึ่งนะครับ ของผมเอง อ่ะก็ใกล้เคียงกันก็เหมือนกัน โอเค แล้วก็ background pink gold อันนี้ก็เป็น the แบกคนใหม่ <laughs> the แบกรูปใหม่นะครับ นี่มัน pink gold หรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่ผมใส่ว่า pink gold นี่นะครับ ความนิยมนี่สูงแน่นอนถ้าขายดีๆ แล้วก็มี background ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบหรือยี่สิบสองเนี่ย ยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสอง รูปช่วงมีนามั้ง เออ สองพันยี่สิบ ได้ไงเรา เออ ก็เป็น background แบบ คืออะไรก็ไม่รู้อะ แต่ผมใช้ไอ้นี่ ผมใช้กล้องเลนส์นะครับ แล้วก็เลนส์ fix ที่มันมีจุดเด่นในการเบลอเยอะๆเนี่ย เจออะไรก็ตาม ผมแค่ลองหมุนให้เลนส์มันเบลอดูก่อน มันกลายเป็นว่าออกมาเป็น background ที่ เฮ้ย เออ มันก็เก๋ๆดีนะ อะไรเงี้ย นะครับ ก็ขายได้เป็นโหลดแรกนะครับ แค่นี้เอง <laughs> จบแล้วครับสำหรับของ Shutterstock วันนี้ไม่มีอะไรมากเลยนี่ ของ Adobe Stock ผมก็เซตไว้แล้ว ก็ได้สองโหลดนะครับ อันนี้ภาพ background ของเมื่อเมื่อวานก็ก็คลิปเมื่อวานด้วยนะ แล้วก็ภาพเป็นริ้วหนึ่งหนึ่งภาพนะครับ อืม อันนี้ภาพเป็นริ้วนานแล้ว แต่ก็ยังขายได้เรื่อยๆนะครับ โอ้วันนี้คลิปสั้นมาก เอางี้ดีกว่าว่า มีใครแบบว่าอยากให้ให้ผมแบบ ลองทำสร้างภาพด้วยโปรแกรม Photoshop ให้ดูไหมแบบง่ายๆใช้เครื่องมือง่ายๆเลยแบบเป็นแนวกราฟิกแนว pattern อะไรเงี้ยถ้าเดี๋ยวกระแสแบบโอเคอยากอยากแบบว่าหลายๆคนเนี่ยเขาบ่นมาว่าแบบ เออเนี่ยถ่ายด้วยมือถือผ่านยากจังเลยอะไรเงี้ย หรือว่าแบบไม่มีกล้องเลนส์อะไรเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งทางนะใช้แค่โปรแกรม Photoshop ทำภาพง่ายๆอย่างนี้ได้เหมือนกันถ้าเกิดว่ามีใครสนใจเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะลอง ลองลงทำดูนะครับลงคลิปทำดูลงทำอะไร <laughs> นะครับจะลองลงลงดูลงคลิปดูประมาณนั้นจริงๆมีมีเยอะมีเยอะมากถ้าไล่ดูแต่ว่าไม่จำเป็นต้องไล่เดี๋ยวผมทำให้ใหม่เลย นะครับก็คลิปนี้สั้นๆนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอ๋อ ถ้าใครที่อยากเรียนคอร์ส จะเรียกว่าเรียนคอร์สก็แบบ กระเดะกระแดะปากตัวเองมากเพราะว่าผมไม่ได้เก่งขนาดนั้น ก็คือแต่ว่ามันก็เป็นคอร์สนั่นแหละนะก็ก็สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเรียนกันสี่ครั้งครั้งละหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็คือว่าผมจะเอาประสบการณ์ตั้งแต่เริ่มทำจนตอนนี้ว่าเอ้ยมันทำยังไงถึงมาในระดับนี้แต่เรื่องขั้นตอนการผลิตภาพนี้ผมไม่เก่งขนาดนั้นนะครับผมเอาประสบการณ์มาเล่าถ้าใครอยากรู้ แบบมือใหม่นะสำหรับมือใหม่เด้ๆเพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขาไปกันไกลกว่าผมแล้ว <laughs> อันนี้เอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟังมาแนะนำให้ฟังเท่านั้นเองถ้าใครสนใจก็สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามารถทักไว้คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแอด Facebook ไปอะไรอย่างนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับ